สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ FC ทางบ้านทุกท่าน กลับมาเจอกันกับช่องมินนี่พารวยเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะพามาติดตามแนวทางหวยฮานอยมัดรวมและลาวพัฒนาจากอาจารย์เต้ยพารวยค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์เต้ยที่แบ่งปันและแชร์แนวทางให้ FC ได้ติดตามกันทุกวันนะคะ และขอกำลังใจจากท่านผู้ชมทางบ้าน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆดีๆที่แอดอัปโหลดลงทุกวันค่ะ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังแนวทางหวยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปตามดูแนวทางวันนี้กันค่ะ และเรามาเริ่มดูแนวทางหวยฮานอยมัดรวมค่ะ งวดวันที่ 24 ธันวาคม 2564 ฮานอยพิเศษปกติและ VIP ให้ฟันที่ 5 วิ่งรูด 9 และ 5 เจาะ 2 ตัว 51 58 54 97 92 93 3 ตัว 278 หมัดเดียว 24 ค่ะ อย่าลืมเลขเบิ้ล 55 และ 99 นะคะสำหรับฮานอยวันนี้จากอาจารย์เต้ยค่ะ และต่อมานะคะก็เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนาค่ะ งวดวันที่ 24 ธันวาคม 2564 วันนี้ ให้ฟัน 8 วิ่งรูด 4 และ 8 เจาะ 2 ตัว 89 82 85 43 46 40 3 ตัว 529 และหมัดเดียว 65 ค่ะ อย่าลืมเลขเบิ้ล 44 และ 88 นะคะ แนวทางหวยวันนี้จากอาจารย์เต้ยค่ะ ฝากไว้เป็นแนวทางให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ ถ้าหากท่านใดชอบและถูกใจ ก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้เลือกเล่นเลือกซื้อค่ะ เล่นหุ้นเล่นหวยอย่างมีสติจะได้มีสตางค์นะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกท่านค่ะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมินนี่พารวยในการจัดทำคลิปใหม่ๆดีๆ ให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ